สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ตู้ก็พาทุกคนมานั่งชม วิวภูเขา ท้องฟ้า กับทุ่งนา ที่กำลังมีคุณลุง นู่นคุณลุงขับรถอยู่ริมคันนาฝั่งนู้น มาดูนกส่องนก ไม่มีอะไรหรอกทุกคน นั่งดูแล้วมันก็เพลินดี เลยอัดคลิปมาให้ทุกคนได้ดู ไม่รู้ทุกคนจะได้ยินเสียงบรรยากาศรอบๆไหม มันก็จะเป็นเสียงนกนะทุกคน แล้วก็มีเสียงรถที่คุณลุงเขา เหมือน มันเป็นรถที่มา เขาเรียกว่าไงอะ เนี่ย ไอ้ตรงแนวแนวแนวเนี้ย มันจะเป็นคัน เริ่มเป็นแบบเป็นร่องอะ เขาเรียกว่าอะไร เดิมทีมันจะแบบเป็นโล่งๆ เมื่อวานเย็นยังเป็นน้ำหมดเลยนะทุกคน มาวันนี้คุณลุงเขามา ขับรถอะ แล้วมันก็ขึ้นเป็นเนินๆเนี่ย เป็นเนี่ยเนินๆ เป็นที่ทุกคนเห็นเป็นเนี่ย อย่างเงี้ย คลื่นๆอะไรเนี่ย แล้วท้ายรถคุณลุงเขาก็จะมีเหมือนกลวยหย่อนอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ตู้ก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรทุกคน แต่นั่งดูมาสักพักหนึ่งแล้วก็ชิลดี ดูนก ดูต้นไม้เขียวๆ ดูท้องฟ้า มันก็เพลินดีนะทุกคน เลยอัดคลิปให้ทุกคนลองดูด้วยบรรยากาศก็อย่างนี้เลยทุกคน ธรรมชาติ ธรรมชาติ ที่เราอยู่ตอนนี้นะทุกคนก็คือนครนายก นี่วิว จริงๆวันนี้เนี่ยคือเรามาพัก และอันนี้ก็คือห้องพักของเรา ก็จะประมาณว่ามีอ่างอะไรเงี้ยนะ มองออกไปเป็นจริงๆต้องเป็นทุ่งนา เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศห้องพักก็ได้ แต่นอนมาหนึ่งคืนแล้วนะทุกคนมันก็จะแบบ ค่อนข้าง จะเละๆนิดนึง ก็คือ อันนี้ก็คือประมาณนี้ห้องพักของเรา ที่มองออกไปเป็นวิว ด้านนู้นเป็นห้องน้ำแต่ว่าเพิ่งเข้าอยู่นะทุกคน ในห้องพักก็จะมีทีวี มีตู้เย็น มีกาน้ำร้อน มีเครื่องดื่ม มีมาม่าให้ ก็เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้า ล็อกไว้ ตอนแรกกะจะไม่ได้อัดอะทุกคน แต่ว่า ลองอัดให้ทุกคนดูก็ได้ เผื่อจะเป็นตัวเลือกในการมาเที่ยวนครนายกกันเนาะ มันก็จะประมาณฟีลนี้อะทุกคน อันนี้ก็คือห้องพัก ห้องที่ ตู้กับผึ้งอยู่ ห้องนี้ ก็คือ คือประมาณนี้ห้องพักเรา อันนี้คือมุมห้องพักเราที่เมื่อกี้นี้เราถ่ายให้ดูเนาะ อ๋อคุณลุงคุณลุงเขาไปแล้ว เนี่ยฟิลเนี่ยทุกคน เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ โดยรอบสถานที่พักเราดีกว่า ที่พักมีห้องพักอยู่สี่ห้องนะคะ เป็นเหมือนส่วนตัวสุดๆ ความรู้สึกที่นอนเมื่อสักครู่นี้ อันนี้ห้องที่เราพัก บ้านพักนี้ หลังที่สอง หลังที่สาม และก็หลังที่สี่ และตรงนี้ก็คือ เป็นจุดเช็คอินกับ จุดที่เรามานั่งกินข้าวตอนเช้านะ ที่นี่ตรงนี้ อันนี้ฟิลเดินในสวน นี่ตรงนี้เลย น่ารักไหมทุกคน ราคาห้องเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยบาท กับที่นี่นะทุกคน เลอวาเดอฟลอร่า บรรยากาศห้องพักเขาก็จะแบบ นี่ ฟิลเนี่ยทุกคน ที่นี่เขาก็จะเป็นแบบ เน้นดอกไม้ เน้นดอกไม้เนาะ ที่นี่คือหลักๆเลยคือดอกไม้เยอะ วิวภูเขา สถานที่ในนี้เขาก็จะแบบ นี่ต้นอะไรไม่รู้อะทุกคนมีลูกด้วย เนี่ยลูก เนี่ยเขาจะประมาณเนี่ยทุกคน วิวที่พักที่นี่นะ ตอนแรกเขาจะไม่ได้อัด อัดสักหน่อยแล้วกัน อัดคลิปให้ทุกคนชมกันเนาะ เนี่ยก็มีให้เราขึ้นไปยืนถ่ายรูป ไหนลองขึ้นไปยืนดิ เนี่ยทุกคนก็คือวิวนี้เลย วิวภูเขาโอบล้อมเราอยู่ ที่พักเขาน่ารักนะทุกคน พี่คนที่ดูแลก็ น่ารัก อัธยาศัยดี อันนั้นน่าจะเป็นฟัก อันนี้น่าจะเป็นถั่วฝักยาว ปลูกถั่วฝักยาวไว้กินด้วย น่าจะแบบเหมือนแบบ เหมือนอยู่บ้านนะทุกคน อารมณ์เหมือนอยู่บ้านจริง อาหารเช้า ทานไปแล้วเมื่อสักครู่นะ ก็คืออาหารเช้าก็ดีนะทุกคน ปีเป็นข้าวต้ม ไข่ดาว หมายถึงเซต American breakfast เนาะ ไข่ดาวแฮมไส้กรอก มีน้ำผลไม้ เป็นกล่องๆ ถือกลับไปกินได้เผื่อจะยังไม่ได้กินเนาะ เนี่ยอารมณ์ นี่บ้านที่เราอยู่ น่ารักนะทุกคน แต่ละมุมเขาจะน่ารักหมดเลย เดี๋ยวพาไปชม มุมอีกมุมหนึ่งเนาะ คือมีอยู่สี่หลังอะ่ะ คือ มานอนเนี่ยพูดตรงๆเลยนะ เหมือนนอนเขาใหญ่ เงียบสงบมาก อันนี้ก็ อยู่ท้องทุ่งนา ภูเขาท้องฟ้า อันนี้เขียวหน่อยทุ่ง เขียวขจี นี่ บรรยากาศ ที่พักน่ารักน่ารัก ที่นครนายกแห่งนี้ ราคาพันสองนะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้ได้อาหารเช้า อ่า ใกล้กับน้ำตกหลายแห่งนะทุกคน ใกล้กับโลตัสนครนายก ใกล้กับวัดเขาชมพูอ่ะ ชื่อวัดนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ คือหาของกินไม่ยากอะทุกคน ลืมให้ดูกระต่ายน้อย ที่เขาเลี้ยงกระต่ายน้อยไว้หน่อยหนึ่ง ไม่มาก ขอให้น่ารักน่ารักทุกคนเลย นี่กระต่ายน้อย อืม โดยรวมห้องพักก็ประมาณนี้นะทุกคน ถ้าเกิดใครมา ที่นครนายกก็ลองเสิร์ชชื่อแล้วก็สอบถามราคาได้ เพราะว่ามันจะมีห้องสองแบบ แต่ห้องที่ตู้เลือกนะคือพันสอง ซึ่งตู้มองว่าน่ารักแล้วแหละ ถ้าใครชอบความสงบอะตู้แนะนำ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบ อารมณ์ประมาณว่า ชอบความคึกคืน กินดื่มก็ที่นี่ก็ไม่เหมาะ ที่นี่เหมาะกับคนที่ต้องการนอนสงบสงบ พักผ่อนจริงๆ นั่งมองวิว นั่งฟังเสียงนก แนะนำ ที่นี่เลยแต่ตอนนี้ปิดคลิปก่อนนะ เพราะว่าจะเพิ่งขนของออกแล้ว <laughs> ไปช่วยก่อน บ๊ายบายทุกคน